สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเจ้าขา ขา ท่านผู้ชมเจ้าขา มื้อนี้เสียงอิสานเฮาเล่นอยู่คลองหกคลองเจ็ด คลองหลวงบ่ลูก วิดีโอ คิดฮอดคิดถึงพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงนะคะอัปเดตอัปเดต ตอนนี้ลูกๆกำลังขึ้นโชว์ช่วงแรกพี่น้อง ไล่ไล่พี่น้องได้ นี่พวกเราทำงานระบบดีนะครับ
สัมภาษณ์ก่อนได้เลย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยยายฝ่ายมาดิ เฮ้ยยายฝ่าย
ลูกสาว เห็นว่ามาเนี่ย
นั่งถ่าฮะ
เห็นว่ามาเนี่ย
ได้ว่า เงินโยนั่งถ่าคิว
ตัวเก่าอ่ะ
ตัวเก่า
นั่งทาคิ้วขึ้นมอไซค์เนี่ยบ่
<laughs>
<laughs>
เพราะว่าคิวดีกว่างั้นมันจะเปลี่ยนเสือก่อนอะไร
อ๋อโอเคครับ
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
เอาเป็นตอนเป็นตอนไป
ยายเป็นลม ยายเป็นลม ยายไม่เป็นลมหรอก
ขอบคุณค่ะ
ยายฟังออก
มีอะไรให้รู้ พี่น้องเจ้าขาสิพาไปเบิ่งว่า หน้าห้านมีคนหลายบ่ มื้อนี้อยู่ตลาดอาม่าเด้พี่น้องอยู่คลองหกคลองเจ็ดจ้า ไปเบิ่งคนไปเบิ่งคน ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามมัน YouTube เด้อพี่น้องกำลังเบิ่งหลาย แต่ละคลิปก็หมื่นขึ้นอยู่ขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้เสียงยายฝ่ายก็แหบพี่น้องจ้าสงสัยปลายฝนต้นหนาวสิเป็นหวัดมีอาการหวัดลงคอ ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่งคน คนหลายคนหน่อยบ่ ก็เพิ่งแสดงเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มนิดๆโชว์ก้อนแรกโชว์ก้อนแรก เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีคนเยอะไหม
ไม่เคยเห็นใครจะมาเข้า อยากเยินอยากย้อยไม่เบา อกตันเต่งตึงเอว จะมั่มไม่เบานะน้องเข้าตำรา จำมั่มเสียจริงนะน้องพี่ เชฟดีดีละโสพีเข้าท่า อกอันละพ่องพันงามตา หน้าผากน้องโหนกโคนเต็มหน้าแต่ดูจากอาละโสภาโสพี ยามน้องเดินสะโพกยังยังสังเกตรังนี้ตัวน้อยละมี อยากเก็บเหล่ามาไฟคัน อยากเก็บเหล่ามาไฟคันให้รักจะจันเป็นแฟนพี่ก็ดี จำมั่มเสียจริงนะน้องนางขาวจังละผิวดังสมี เอามันขายกยายวนยี ลูกผัวนางกลัวยังไม่มีจะมั่มอย่างนี้สวยดี จะขวัญตา
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
หล่อจัง หล่อจริง สู้ใครนะนิ่งเป็นบ้า นี่แค่มองสบตา ปันสีวา ไหลหายวา
มื้อนี้เป็นยายเด้พ่อ
เออ
คิดฮอด
มื้อนี้ย้ายไฟตัวเนี่ย
จ้า
ย้ายไฟแสนสวยตัวเนี่ย
แม่
จังมองได้สวย
<chuckles> สวยนี่มันเป็นหยังตื่นสวย
<laughs> เพราะมันสวยงาม
อืม
ตื่นสวย
แม
เออมื้อนี้พ่อกันเด้อพี่น้องเด้อหน้าหันหน้าเวที
่ ค่ะ
ผู้อยู่ทั้งบ้านที่บ่ทันมาก็เฝ้ามาเด้อ
เออ
ยังพอมีเวลาอยู่
พอมีเวลา
อยู่ตลาดอาม่า
หืม
อาม่า
ปาด
ตลาดอาม่าพันสุข
ตลาดแม่ใหญ่บ่ฮึ
ตลาดเพียงใหญ่บ้านเราไม่ใหญ่
เออแม่ใหญ่บ่ฮึ
เมตู้
แม่ตู้แม่ใหญ่เนาะ
อีเมตู้ไม่ใหญ่
อืม
เจ้าเขาเจ้าเป็นภาษาเก๊ก
จ้า
ตลาดอาม่า
อืมภาษาจีน
ภาษาจีน
เสียจีนกับเจ้าเนาะ
เออเชื่อเพิ่น
เสียจีนกับเจ้าบัดมีตลาดเนาะ
เออมีตลาด
บัดแม่ยาแม่ใหญ่ไทเฮาบัดมีสวนกล้วยเนาะ
<laughs> สวนกล้วยสวนมอน
<chuckles> เขาเจ้าล่ะเป็นพ่อค้าแม่ขาย
แต่เฮาล่ะสวนม่อนสวนกล้วย
อืม แม่น
ปลูกหม่อนเลี้ยงม่อน
แต่ว่าคันเว้าเรื่องแนวอยู่แนวกินนี่ดีเด้
จ้ะ
คนเฮาน่ะมีเงินปานใดคันบ่มีแนวกินมันก็ตายเด้
โอ้
โว้ย
คนรวยกินข้าวบ่แซ่บซ้ำคนทุกข์นี่
พอหยังล่ะพ่อใหญ่
บ่ได้อยู่โฮมกัน
เออ
คนทุกข์อยู่โฮมกันนี่
เออ
ลูกหลาน
อืม
ทำปนกับทำน้ำเก่าถั่วเดียวกันละ
แม่น
คนรวยนี่กินเช่นไปเฮียนมันบาดไปบาดมัน
อืม
กูรวยเนี่ย พ่อไปเขาลาดหนึ่งแม่ไปเขาลาดหนึ่งลูกไปกินอยู่ลาดหนึ่ง
แม่น โอ
บ่ให้ได้กินข้าวร่วมกันตัว
้ คือเขาว่าคันมีเงินหลายกับซื้อรสชาติอาหารบ่ได้ซื้อความแซ่บบ่ได้
บ่
แต่ว่าอันคือบ้านเฮาเนี่ย
ความสุขบ้านเฮานี่
อืม
ในเมื่อยามนั่งกินข้าว
ป๊าด
ลูกหลานได้กินร่วมกันได้หายได้ด่ากันได้บอกได้สอนกันได้พระเขา
อืม นั่น
บางคนว่าอย่าหัดสอนกันแต่พระเขา
เออ
มันกินข้าวบ่แซ่บ
แต่มันกินแล้วว่าจั่งด่ามัน
กินแล้วจากด่ามัน มึงจะคุยอะไรอ่ะพวกนี้ แต่บ้านนอกเขา ทนทุกข์กินข้าวร่วมกัน อีนี่บางนี่กินโผอีนั่นกินซะกินซ่าอีนั่นกินไว้
เออ อืม
มีความสุขในเบานี้เบานั้นเบานี้สู้กันฟัง
เว้าความเก่า
เราความเก่าเราความหลัง
แม่นเด้ คันบ่รู้คันบ่มองความเก่าเราสิไปทางหน้าได้จั่งใด เนาะเออ
<laughs>
ซั้นตั่ว
คนเฮาเนาะ
แม่นพ่อ
บอกพี่บอกน้องไว้เด้อ
อืม
คนรวยบ่มีความสุขทับคนทุกข์หรอก
อืม
คนทุกข์ได้กินข้าวก็ได้กินน้ำกัน
สาธุ
เฮียนหนึ่งมี8คนก็กินน้ำกัน8คน
แหมบัดนี้
อันนี้คนรวยนี่บ่มันสั่นนี่ไฟ
เออเป็นจั่งใดอะ
เอา ผู้ลุงไปกินร้านหนึ่งผู้ลุงไปกินร้านหนึ่งบ่ได้กิน้ข้าวร่วมกันนี่
โอ โอ๊ยเอา
บอกไปเลย
ให้กำลังใจคนถูก
ให้กำลังใจคนทุกข์
ก็อย่าถึงกับทุกข์เถาะให้พออยู่พอกินเนาะเออ
<laughs>
เว้าถึงเว้าถึง
บอกว่ามีอยู่มีกินแต่กันกินแล้วล่ะ
แม่นโอ้มีนามีไร่บ่ธรรมดาเด้
มีให้มีหน้ามีข้าวเต็มเล่า
ฝรั่งอยู่อังกฤษพู้นก็อยากได้เมียไทยเด้ พอได้ให้แม่เฒ่า โอ้ยคนอังกฤษเขาเจ้าก็บ่มีไร่ง่ายๆเด้เป็นที่ของเจ้าของเนาะ
<laughs> อยู่เมืองนอกแล้วเลยแล้วบ่มีแล้ว
แม่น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 
สวนกล้วยกับบ่มีสวนม่อนกับบ่มี
แม่น
บ้านเฮาน่ะถ้ามีที่ดินเนี่ยมันต้องมีบัก หัวที่ไข่มีใบกะเพรา
น่ะ จ้ะ
มีบักพริก
อืม
อยากกินไปเอาเลย
อืม
บ้านเฮา
ติ
บ่จำเป็นต้องซื้อ
อืม
อยู่บ้านนอก
คันไปเอาของผู้อื่นก็เขาบ่อยู่ก็ขอเด้อว่าติ
ขอเด้อ
อืมจักเขาได้ยินบ่จักเขาให้บ่ให้
ถือมีดไปพร้อมไปหัวที่ไข่ขอที่ไข่เด้อขอหัวที่ไข่เด้อ
เออ อืม
ถือมีดไปพร้อมนี่
อืมเอาไปหยัง
ปาด
ครับ
เอาวัด
เนาะ มัน คือบ่
บ่ เอาหัวที่ไข่เนี่ยหักเก่าตัว
เออมันมีเทคนิค
คันเอาหักปั๊บมันจะปงขึ้นมาอีก
อืม
คันเอาตัดเอาเลยนี่ก็ทิ่มเลย
อ๋อ หักเอามันจั่งกระโปงขึ้นใหม่
มันจะปงไหม
อืมนั่นเห็นบ่เว้ากับพ่อใหญ่ชาลีมีเทคนิคได้อันหลายอย่าง
มีหลายอันแล้ว
เออ
มีหลายแนวบอก
อืมเอาล่ะพี่น้องขอบคุณค่ะอีพ่อ
ครับ
สิได้เตรียมตัวขึ้นฮ้านเนาะพ่อเนาะ
ครับเจอกันหน้าเวทีนะครับ
โอ๊ย แก้มขาวปุลุยเป็นตาสาวส่ำน้อยแลนำแท้เนาะ
<laughs>
เหลือสองเท่านี่ละพี่น้อง
เออ
ก็ได้จูงกันออกหน้าฮ้านกับลูกๆจ้า
ครับ